อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลก็คือการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะคะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมสามทุ่มตามเวลาประเทศไทยก็คงจะได้ทราบผลรายงานอย่างเป็นทางการแล้วค่ะว่าบ้านเราจะหลุดจากอันดับ
ครับ
tier สาม
อืม
ที่มีปัญหาการค้ามนุษย์หรือไม่
ครับเดิมเราอยู่ Tier ทู Watch List นะครับแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันสิบสี่ เราตกมาเป็น Tier สาม ที่ต่ำที่สุด ต่อเนื่องมา สอง ปี วันนี้เนี่ยแหละครับจะเป็นไปตามกระแสข่าวที่ทั้งรอยเตอร์แล้วก็กระแสข่าวจากสหรัฐอเมริกาว่าเราจะกลับขึ้นไปเป็น Tier ทู Watch List หรือถ้าดีหน่อยอาจจะกลับขึ้นไปเป็น Tier ทู เฉยๆก็ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาประกาศก่อนหน้านี้ผ่านทาง website ว่าจอห์นเคอรีจะแถลงรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือว่า Tip Report ตอน เก้าโมงเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น หรือ สามทุ่มวันนี้ตามเวลาประเทศไทย นายกพูดถึงเรื่องนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าก็ต้องรอรายงานจากสหรัฐอเมริกาก่อน ข่าวนี้ก็ตกเป็นประเด็นของสื่อไปแล้วนะครับ แต่ท้ายที่สุดยังไงเราก็ต้องให้เกียรติสหรัฐอเมริกา ทั้งกระทรวงต่างประเทศ ทั้งคณะทำงานต่างๆ ก็เตรียมตัวแถลงหลังจากทางการสหรัฐรายงานเรียบร้อย
ค่ะ
คืออย่าให้รัฐบาลเป็นคนพูดก่อนให้เกียรติเขาบ้าง นะอย่าไปเริ่ม อะไรตีปีกโน่นนี่ไม่ใช่ผมจะต้องฟังคำชี้แจงอย่างเป็นทางการนะ ซึ่งท่านเอกท่านกตกับเอกอัครราชทูต และคณะทำงานต่างๆเขาจะเตรียมการแถลงการตามเวลาไทยกี่โมงไม่รู้ รอฟังเขาอีกทีนะให้เกียรติเขาหน่อย นะผมไม่ได้ทำเพื่อประเทศไทยไม่ได้ทำเพื่อ เพื่อจะหลุดหรือไม่หลุดอะไรอย่างเดียวผมทำหน้าที่ของเราคือต้องมีหน้าที่ในการดูแลมนุษยชาติด้วย คือคนที่ถูกอยู่ในกระบวนการค้ามนุษย์ก็คือคนเนี่ย รู้จักคนไหมล่ะ สงสารเขาไหมล่ะ ต้องไม่เกิดขึ้น ก็ถึงแม้ว่าจะ ให้สถานะอะไรก็ตามเราก็ต้องมุ่งมั่นในการทำต่อไปไม่ว่าจะ ไอ ยู ยู ค้ามนุษย์ทำทุกอย่าง วันนี้อะไรยังไม่เสร็จก็ทำต่อ